ต้องเอา ขี้ปูนนะครับขี้ปูนขี้ดินออกให้หมด ไม่งั้นมันสิบ่อยู่น้ำ กาวมันสิบ่ติดครับ เริ่มลุยต่อ ลุยต่อเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับผม เป็นจังไดน้อตอนนี้นะครับ เอ่อพี่น้องอยู่สุขสบายดีบ่น้อนะครับ เอ่อมื้อนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่เชิญสิมาเฮ็ดระบบนะครับ อ่าต่อท่อระบบ อ่าท่อส้วมเนาะนะครับท่อเอ่อต่อท่อส้วมลงเป็นท่อระบบ อ่าแบบชนิดที่ว่า เฮาต่อไปแล้วเฮ็ดไปแล้วเนี่ยอยู่ได้โดนนะครับสิบปีก็บ่ต้องได้ เอ่อได้ดูดส้วมแล้วนะครับอืมอีกสิบปีก็บ่ได้ดูดเพราะว่าเฮาเฮ็ดระบบ ที่มันมีประโยชน์นะนะครับ เอ่อผู้บางคนถามบ่เข้าใจต่อบ่เข้าใจเฮ็ด นะครับเดือนเดือนละครั้ง <laughs> ต้องได้ดูดส้วมเดือนละครั้งเดือนละครั้งเลยนะครับเนาะอย่างใดก็เอ่อช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เชิญพาลุยเด้อนะครับเนาะช่องของผมคือช่องพ่อใหญ่เชิญพาลุยครับผมไปไปเบิ่งกันครับผม อ่าตอนนี้นะครับ อ่าผมได้ซื้ออุปกรณ์อหย่างมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับนี่นะครับ พร้อมกับท่อ อ่า จะเป็นท่อสี่สิบห้าท่ออหย่างนี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สิประมาณนี้เลยเนาะ นี่เลยประมาณนี้เลย นี่ที่ให้เบิ่งนี่สิใส่ท่อตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อ่า ใส่ท่อตัวนี้ พอใส่ท่อตัวนี้เสร็จปั๊บที่นี่ก็ อ่าเอาท่อตรงท่อตรงมามาต่อตรงนี้นะครับต่อเข้านี้แล้วก็เจาะ ที่เจาะตรงนี้เนาะนะครับ พอเจาะเสร็จปั๊บแล้วก็ที่ต่อท่อ อ่าสามทางดินะครับท่อสามทางก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับจะอยู่ประมาณนี้เลย ท่อสามทาง ก็สีเข้ามาตรงนี้ อ่าสิอยู่ประมาณนี้เลยนะครับไปเข้าไปกันเลย ครับพอออกจาก นั่นแล้วเรามาหาระยะก่อนเนาะนะครับ เรามาหาระยะว่าเราสิต่อตรงใด ที่ต่อตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้ ท่อมันก็จะอยู่ตรงนี้นะนะครับ ที่ตรงนี้เราก็สิเจาะตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยเจาะนี่เลยครับ โอเคเจาะแล้วเราสิตัดที่บัดนี้
โอ้อันนี้คืออะไรบอกอะไร
บ่อส้วม ใครไปเปิด
โอ้ มีหอยทาก มีรู อันนี้มีรู อันนี้ก็มีรูเล็กๆ ใต้เดือน
ครับตอนนี้ก็ต่อ ท่อนี่เสร็จแล้ว ก็เหลืออยู่ตัวตรง
รู้ว่าตัวอะไรอ่ะ
ตะขาบ
ตัวตรงเอาใส่นี่เนาะ
อะไรเนาะอีกเรื่องนึง
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อท่อส้วมตัวนี้เสร็จเรียบร้อยในในบ่อนี้เนาะ แต่ที่นี่เฮาที่ต้อง ต่อท่อจากจากท่อนี้ไปท่อพุ่นอีกที่บัดนี้นะครับ ไปไปเบิ่งกันครับ ครับตอนนี้ก็ เจาะเรียบร้อยแล้วเนาะเอามา ใส่เลยครับ ใส่ได้ปะล่ะ ปึ๊บโอ้ใส่ยากแท้ ใส่ยาก ต้องเคาะสักหน่อยหนึ่ง เออ ใส่ยาก เออใส่ให้พี่ โอเค ก็สิอยู่ เนี่ยสิอยู่ประมาณนี้ล่ะ นะครับสิอยู่ประมาณนี้ แต่ที่นี่ตัวนี้เขาสิเอา ท่อ เราจะเอาท่อ นี่ท่อของงอเนาะเอาของงอใส่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต่อลงไปอีกนะครับ ต่อขอตรงลงไปอีก เข้าไปลงไปอีกประมาณสัก หกสิบเซนเนาะนะครับเดี๋ยวไปตัดกันเลย หกสิบเซน ตัดหกสิบเซน โอ้ยเนี่ย ท่ากาว แล้วก็มาท่าอีกฝั่งหนึ่ง ท่าของงอ นี่ โอเค นะครับก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็สิลงไปเหนือจากพื้นขึ้นมาอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนเนาะนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้เราที่ต้องดูด เราที่ต้องดูดเอา ส่วนหลายมันมีน้ำเนาะที่ดูดแต่น้ำ ส่วนหลายที่ดูดน้ำขึ้นมาเนาะ ส่วนฝั่งทั้งพี่ เออรู้สึกว่าของงอบ่พอ <laughs> ของงอเก้าสิบบ่พอเนาะ เออ เขาที่ต้องใส่ของงอเก้าสิบตัวนี้ เฮ็ดจั่งใดดี แต่ว่าเราสิปล่อยจั่งซี้ก็ได้คือกัน ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยัง งั้นก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราสิไป ซื้อมาใส่ใหม่เนาะเพราะว่าตลาดมันก็อยู่ไกลเนาะ อืมตลาดก็อยู่ไกล เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮ็ดตัวอื่นก่อนเนาะ มันก็ติดต่อท่อตรงนี้เนาะ ท่อตรงนี้ก็ติดต่อลงมานี่แล้วก็เดินมานี่นะครับ เดินมานี่เดินไปพุ่นแล้วก็ไปลงพุ่น เขาท่อปลายเลยนะครับ ไปเอาขุดเลย ครับหลังจากที่ขุดอ่าล่าง ลองอันวางท่อไปแล้วเนาะเมื่อยแล้วก็ไปหา ท่อมานะครับท่อสองนิ้ว <laughs> ท่อสองนิ้วบ่พอนะครับนี่ เนี่ยท่อสองนิ้วเนี่ยบ่พอก็เลยได้ไปหาขุดมาอีกนะครับไปหาขุดเอ่อท่อที่ฝังไว้เนาะฝังดินไว้ แต่ว่ามันก็มันก็ดีอยู่นะมัน เหลือใส่เนาะนะครับส่วนที่เหลือใส่อย่างอื่นมันมีแต่ท่อนิ้วหนึ่งนิ้วทั้งนั้นเลย ท่อสองนิ้วบ่มีก็เลยไปหาขุดที่ว่าเอาอันเฮ็ดเป็นท่อนั่นท่อน้ำเอ่อเพื่อ เอ่อระบายน้ำไว้เนาะเอามานะครับ เพื่อเอามาต่ออีกนะครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะตอนนี้กำลังพักเมื่อยอยู่นะครับเอ่อใกล้สิแล้วแล้วล่ะนะครับ เออ ก็มันเป็นจังซี่เนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปตัวนี้ไว้ก่อนเนาะคลิปประเภทเอ่อเฮ็ดระบบท่อส้วมเนาะนะครับท่อน้ำส้วม น้ำเอ่อ บ่อเกอะนะบ่อเกอะแล้วก็บ่อซึมนะประมาณนี้แล้วปัดที่นี่อ่าพอเสร็จจากตัวนี้แล้วเนาะเสร็จจากตัวนี้แล้วมื้ออื่นก็คงสิเป็นอ่าเป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งก็คืออ่าขึ้นเทิงหลังคากันสาดเนาะนะครับก็สิเฮ็ดตรงนั้นหลังคากันสาดมื้ออื่นส่วนมื้อนี้ก็สิเฮ็ดตัวนี้ให้จบไปก่อนเนาะนะครับ อ่าเรียบร้อย โอเค เพราะว่า ตอนนี้ท่อเขามีจำกัดเลยบัดนี้ นะครับท่อมีจำกัดบัดที่นี่อีตัวนี้มันก็สิโค้ง ที่ต้องใส่ อ่า ลมเป่าแล้วล่ะใส่ ไฟเป่าแล้วล่ะนะครับ ที่ต้องใส่ไฟเป่าเพราะว่ามันไปบ่ได้นะครับเป่าตรงนี้ นะครับ เป่าให้มันโค้งเนาะ บ่งั้นก็ไปบ่ได้นะครับ ถึงเวลาต้องเป่าก็ต้องเป่าละ เพราะมันไปบ่ได้ครับ เป่าให้มันโน้มจักน้อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ให้ปล่อยมันเย็นก่อน เพื่อนพี่น้อง ต่อกันเลย ทากาวก่อน โอ้ยหอบ ขุดดินมันเมื่อยมันหัน ขุดดินขุดดิน มันเขาบ่ได้ ก็ต้องขุดเนาะ โอเค โอเคโอเค อ้าว อ้าว อึ๊บ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ใส่ของอ้อก็สิใส่ปิ่นปิ่นจักน้อยหนึ่งนะครับ อึ๊บเออ อึ๊บเออนี่ประมาณนี้ล่ะ นะครับเพื่อให้น้ำขังเด้อนะครับน้ำก็ที่ได้ขังก็ที่ได้ เอ่อเอียงๆจักหน่อยที่ได้น้ำก็ที่ปิ้มตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันแมงสาบเข้ามานะครับผม นี่ผสมปูนนะครับ ผสมปูนเพื่อเอาเก้า ท่อนะครับเข้าปากท่อที่มัน ครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อย เออ ก็ทรงสีประมาณนี้เนาะนะครับ นี่วิธีการต่อ สิบปีก็บ่ต้องนะครับ นี่ก็เก้าปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เก้าปูนเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้พร้อมตัวนี้ บ่มีทอมันหมดเนาะนะครับว่ายังซี่ก็ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ส่วนก้นหลุมก็เฮาก็เทด้วย ถ่านนะครับถ่าน ถ่านไม้เนาะถ่านไม้เผานะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับ ดูดซับกลิ่นนะครับดูดซับกลิ่นดีจังเลยนะครับ ตัวนี้ก็เซ็ตแค่นี้นะครับ เออก็ ก็สีแล้ว แล้วมันมันยากกับการขนนะครับมันยากกับการขน ดินเนาะการขนดินขนหินมาใส่นะครับก็สิขนหินขนดินมาใส่ได้หมดเต็มโอ้โห เมื่อวานนี้หมดมือเลยเลยบ่ได้ถ่ายเมื่อวานนี้นะครับขนหินขนดินอืมมื้อนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พร้อมนะครับพร้อมที่สิตัดต่อให้อัปเดตให้ เพื่อนๆพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ คืบหน้าเป็นยังไงนะครับบ้านหลังนี้คืบหน้าเป็นยังไงก็ มาติดตามกันเนาะมาติดตามมาเบิ่งกันนะครับ อัปเดตไปยังไงมาจังไดแล้วไปถึงใดมื้ออื่นนะครับใน อี พี ที่เก้าที่นะครับมื้ออื่น อี พี ที่สิบนะครับมาพ้อกันใหม่นะครับเนาะในมื้อต่อๆไปก็แล้วกันนะครับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ